ตอนนี้กำลังจะขึ้นร้องแล้วครับตอนนี้
ครับ
มอบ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 พิเศษ
ขอบคุณครับครูครับ
เยี่ยมมากกรรมการชม
นี่รออะไรกันครับเนี่ย
รอรอน้องค่ะ
อย่าลืมเรียกคนเข้าไปดูเยอะนะ ไม่กล้าสู้กล้องเลยพวกนี้
โอ้ยคุณ ไม่ต้องถ่ายทุกช็อตก็ได้
ซูมใกล้ๆครับ ให้เห็นหน้าชัดๆ
มันจะเห็นสิวกูอย่างสองกูนะ สองวันเลย พอแล้วอีวุฒิศักดิ์ไปกัน ครู
ไหนดูสิ
หนูไม่หนูไม่เรียนศิลปะ
โอ้โหบานเต็มจอเลยเว้ย
โอ้ยครูทำไม่เอา
มาแล้วมาแล้ว
ผมไม่ถ่ายข้างหน้าเหรอครับ?